รัสเซียโดนถล่มทุกวันจะทนหายนะได้ยังไง F-16 ถล่มรังโดรนศูนย์บัญชาการที่ซาโปริเซียขณะเดียวกันโดรนกามิกาเซ่บินไกลไปโจมตีคลังน้ำมันที่ครัสโดดาพังภาพอีกหนึ่ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับประจำเช้าวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ท่านผู้ฟังครับข่าวความเคลื่อนไหวสงครามรัสเซียยูเครนตอนนี้ที่ดูเหมือนว่ามันมีความเคลื่อนไหวมากที่สุดช่วงหนึ่งก็คือบริเวณทางด้านตะวันออกเฉียงใต้นะครับของยูเครนนะครับบริเวณแถวเซอร์เคอร์ซอนซาโปริเซีย ในพื้นที่แถบเคิร์ดนี่แหละครับดูเหมือนว่าความเคลื่อนไหวการทำสงครามดูเหมือนมันลดความรุนแรงลงอาจจะเพราะว่ารอกำลังเสริมจากทางฝั่งทหารเกาหลีเหนือเพราะว่าตอนนี้มีรายงานข่าวออกมาอีกครั้งหนึ่งจากทางสื่อของเกาหลีใต้แล้วนะครับว่า เกาหลีเหนือตอนนี้กำลังจะเสริมทหารของเกาหลีเหนือนี่แหละครับมาพื้นที่ยูเครนอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะที่เมืองเคิร์ดของรัสเซียนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ยูเครนนั้นยึดครองได้พอสมควรในเรื่องของปริมาณพื้นที่ขณะที่สถานการณ์ด้านตะวันออกนี่แหละครับ4แคว้นนะครับบวก1ก็คือไครเมียที่รัสเซียประกาศผนวกยึดครองไปแล้วและมันกำลังเป็นส่วนสำคัญในการเจรจาเพราะฉะนั้นพื้นที่แถบนี้รัสเซียจึงพยายามเน้นในการ โจมตีและก็ยึดครองพื้นที่ได้มากที่สุดแต่ในเหมือนดูเหมือนว่าสถานการณ์นี่แหละครับมันไม่เข้าข้างของรัสเซียเลยแหละครับในสถานการณ์ปัจจุบัน ในเรื่องของการบุกยึดพื้นที่ก็ดูเหมือนอยู่ในช่วงที่ปริมาณลดลงโดยเฉพาะที่โปรครอฟนี่แหละครับลดลงอย่างมากเพราะว่ามีรายงานว่าทหารยูเครนนั้นสามารถยึดคืนพื้นที่กลับคืนได้3หมู่บ้านนะครับในขณะที่บริเวณทางด้านตอนใต้ลงมานะครับลูฮันซาโปริเซียนี่แหละครับเคอร์ซอนซาโปริเซียนี่แหละครับดูเหมือนพื้นที่แถบนี้รัสเซียจะพยายามวางกำลังวางระบบป้องกันภัยอากาศไว้ในพื้นที่แถบนี้เป็นจำนวนมากเหมือนกันเพื่อต้องการที่จะให้เครื่องบินซู 34 นี่แหละครับนำระเบิดล่อนตระกูลแฟบตระกูลแคปทั้งหลายนี่แหละครับมาหย่อนมาโจมตีพื้นที่โครงสร้างของยูเครนในบริเวณทางด้านตอนใต้โดเฮสซาโปริเซียนะครับพื้นที่โดเนตซาโปริเซียนี่แหละครับมันเลยกลายเป็นพื้นที่ที่ถูกขีปนาวุธหรือว่าระเบิดนำวิถีทางอากาศนี่แหละครับโจมตีสร้างความเสียหายเรียกได้ว่าบ่อยครั้งในช่วง ต้นปีมานี้ขณะเดียวกัน ยูเครนก็พยายามที่จะมากดดันการใช้กำลังในพื้นที่แถบนี้ยูเครนจึงมีการใช้เครื่องบิน F-16 นี่แหละครับมาใช้งานมาโจมตีในพื้นที่แถบนี้มากขึ้นนะครับท่านผู้ฟังครับการโจมตีของเครื่องบิน F-16 ที่เกิดขึ้นล่าสุดนี่แหละครับกองทัพอากาศยูเครนรายงานการโจมตีนะครับศูนย์บัญชาการหรือว่าจุดบัญชาการซึ่งเป็นตึกอาคารขนาดใหญ่นี่แหละครับซึ่งเป็นจุดบัญชาการของกองทหาร รัสเซียและจุดแห่งนี้เป็นจุดปล่อยโดรนซาเอ็ดสำคัญที่โจมตีเข้าไปในพื้นที่ยูเครนเรียกได้ว่ารัสเซียก็จะพยายามเอาโดรนซาเอ็ดนี่แหละครับเข้ามาใกล้พื้นที่ยูเครนมากขึ้นโดยเฉพาะที่ซาโปริเซียมันก็เลยกลายเป็นเป้าโจมตีของกองทัพอากาศของยูเครนซึ่งตามรายงานนี่แหละครับมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์มาแล้วนะครับแต่กองทัพอากาศยูเครนนี่แหละครับเพิ่งออกรายงาน เหตุการณ์หรือว่าการโจมตีเพราะว่าคลิปวิดีโอที่เรานำเสนอนี่แหละครับมันจะเห็นว่าอาคารโครงสร้างขนาดใหญ่ มันถูกระเบิดนี่แหละครับน่าจะเป็น JDAM เลยแหละครับที่จากรัศมีความเสียหายความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นมันจึงเห็นนี่แหละครับว่าพลานุภาพการโจมตีของกองทัพอากาศของยูเครนที่จะพยายามมากดดันกองกำลังของรัสเซียนี่แหละครับไม่ให้ปฏิบัติการใช้ซู 34 นี่นะครับห้อยไอ้เจ้าอาวุธแฟบทั้งหลายนี่แหละครับซึ่งก็จะใช้ในการโจมตีพื้นที่ของยูเครนดูเหมือนว่าขีปนาวุธนำระเบิดนำวิถีนี่แหละครับมันจะเป็นระเบิดชนิดหนึ่งที่มันจัดการได้ยากแต่ดูเหมือนว่ายูเครนตอนนี้มีวิธีการจัดการแล้วแหละครับเพราะว่า ระเบิดนำวิถีเนี่ยครับที่มันมีความแม่นยำนั้นเพราะว่ามันมีเรื่องของเรดาร์มาเกี่ยวข้องนะครับมันนำวิถีด้วยเรดาร์เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อการรบกวนสัญญาณด้วยสงครามอิเล็กทรอนิกส์นี่แหละครับไปรบกวนสัญญาณเรื่องเรดาร์มันก็จะทำให้เบนออกจากเป้าหมายออกไปท่านผู้ฟังครับข่าวในเรื่องของการที่ยูเครนสามารถใช้สงครามทางอิเล็กทรอนิกส์นี่แหละครับไปจัดการ ทำให้ระเบิดนำวิถีนี่แหละครับมันพลาดเป้าหมายมากขึ้นในปัจจุบันเดี๋ยวเราจะทำคลิปรายงานรายละเอียดให้ท่านผู้ชมทุกฟังได้รับฟังกันนะครับว่ารายละเอียดของสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ EW นี่นะครับทำให้ระเบิดนำวิถีมันคาดเคลื่อนไปนั้นมันเกิดขึ้นอย่างไรท่านผู้ฟังครับนอกจากการโจมตีทางอากาศที่เกิดขึ้นจากการใช้งานน่าจะเป็นเครื่องบิน F-16 แล้วล่ะครับที่มีการใช้งานเพราะว่าจำนวนนี่แหละครับแม้ว่าช่วงหลังๆนี้มันอาจจะถูกส่งน้อยลงไป ในเรื่องที่เครื่องบิน F-35 มันทำให้ส่งมาทางให้ประเทศในยุโรปล่าช้าประเทศต่างๆก็เลยล่นระยะเวลาการส่ง F-16 ออกไปแต่จำนวนที่มีอยู่ในปัจจุบันจากการที่ เดนมาร์กส่งมาให้นี่แหละครับ12 ลำจากทั้งหมด 19 ลำมันก็พอมีจำนวนที่จะใช้งานนะครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่ไปโจมตีที่ซาโปริเซียนั้นมันก็เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าความสามารถของเครื่องบินที่มันมีมาเพิ่มขึ้นมันก็สามารถไปจัดการฐานบัญชาการแนวรบของรัสเซียได้มากขึ้นท่านผู้ฟังครับมันมีอีกคลิปหนึ่งที่เรานำเสนอให้เห็นเนี่ยนะครับมันเป็นคลิปวิดีโอที่ เป็นการทำลายล้างครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของกองทัพโดรนยูเครนต่อกองกำลังของรัสเซีย ปฏิบัติการมันเกิดขึ้นจากกองกำลังพิเศษของยูเครนนี่แหละครับสามารถไปทำลายแนวรบการเคลื่อนไหวของ กำลังทหาร
Кивнули, сказали, на видео снимать можно.
ของรัสเซีย ซึ่งมันก็ไปทำลายทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์กำลังทหารของรัสเซีย
Вот основные войска подходят.
จากคลิปวิดีโอที่เรานำเสนอให้เห็นนี่แหละครับเราจะเห็นนะครับว่าผู้
Без опознавательных знаков.
ควบคุม โดรน FPV ของยูเครนนี่แหละ ครับ
Улыбаются ребята.
สามารถวางแผนแล้วก็สามารถไปทำลายหน่วยของทหารเคลื่อนที่ในแนว
Военные...
หน้าของ
Ребята, я никогда в жизни не подумал, что стану очевидцем такого
รัสเซียท่านผู้ ฟังครับหน่วยข่าวกองกลาโหมยูเครนแสดงให้เห็นถึง
в открытую.
ความเหนือกว่าใน แนวหน้าในสนามรบใน
Сбрасываю вам эти видосы, чтобы вы охренели точно так же.
การโจมตีในการวางยุทธศาสตร์วางกำลังในการโจมตีทหารของกองกำลังรัสเซียรวมถึงอุปกรณ์นี่แหละครับได้อย่างแม่นยำซึ่งพวกควบคุมโดรน FPV หน่วยงานพิเศษของศรีลาเนี่ยครับเป็นส่วนหนึ่งของแผนปฏิบัติการพิเศษดังกล่าวได้ปฏิบัติการอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ฟังครับความเสียหายที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับ มันก็จะเป็นขบวนของรถถังยานเกราะพาหนะทางทหารนะครับและก็ตำแหน่งที่ตั้งป้องกันมันถูกทำลายอย่างราบคาบเลยทีเดียวซึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าอีกครั้งหนึ่งของกองกำลัง ส่วนหน้าของยูเครนที่สามารถนะครับกดดันหน่วยลาดตระเวนและก็โจมตีหน่วยลาดตระเวนแนวหน้าได้ซึ่งดูเหมือนว่ามันแสดงถึงความแม่นยำนะครับประสิทธิภาพที่เกิดขึ้นอย่างไม่ลดละของกองกำลังยูเครนท่านผู้ฟังครับในเรื่องความเสียหายหรือว่าการโจมตีทางยุทธศาสตร์ของยูเครนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นดูเหมือนว่าประสิทธิภาพนั้นมันมากเหลือล้นจริงๆในเรื่องของกองกำลังโดรนบินไกลไปโจมตีพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ต่างๆโดยเฉพาะคลังน้ำมันโครงสร้างพลังงานน้ำมันนี่แหละครับมันปานกลายเป็นเป้าหมายการโจมตีการไปโจมตีนี่แหละครับเครื่องบินหรือว่าโดรนที่บินไปนี่แหละครับ5ลำ10ลำนี่แหละครับขอแค่เพียงลำ2ลำที่เล็ดลอดระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียไปได้มันก็สร้างความเสียหายเลยครับเพราะว่าการที่มันสามารถไปโจมตีการที่โดรนบินไกลสามารถพกพาระเบิดแฟบ250นี่แหละครับซึ่งดูเหมือนตอนนี้โดรนบินไกลของยูเครนก็จะมีไอ้เจ้าแฟบ250นี่แหละครับติดท้องมันไปด้วยเพราะนั้นถ้าเผื่อมันหล่นไปโจมตีได้สักลำ2ลำนี่แหละครับพลานุภาพที่เกิดขึ้นจากระเบิดแฟบ250นี่ครับที่ยูเครนห้อยไปนี่นะครับมันจึงเห็นความเสียหายโรงกลั่นคลังน้ำมันมันเกิดไฟไหม้สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นล่าสุดซึ่งดูเหมือนว่าการเป็นการโจมตีที่ซับซ้อนอีกครั้งหนึ่งเพราะมันมีการโจมตี2พื้นที่นั่นก็คือการไปโจมตีพื้นที่สนามบินในไครเมียและอีกชุดหนึ่งก็บินไกลนะครับเลยจากไครเมียไปถึงคัสโดดาไปคัสโดดาครั้งนี้นี่นะครับมันไปโจมตีโรงกลั่นน้ำมันนะครับท่านผู้ฟังครับการไปโจมตีเกิดขึ้นนี่แหละครับมันที่26 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามันไปโจมตี โรงกลั่นน้ำมันทูออฟเซตและก็สนามบิน2แห่งในไครเมียซึ่งถือว่าเป็นความสามารถของปฏิบัติการโดรนบินไกลที่ประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งเป็นภารกิจที่ประสบความสำเร็จในการโจมตีซึ่งดูเหมือนว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับแม้มันจะมีการต่อต้านจากกองทัพรัสเซียเหมือนกันเราจะได้ยินเสียงปืนไรเฟิลนี่แหละครับพยายามที่จะจัดการดูเหมือนว่ามันไม่สามารถจัดการได้ท่านผู้ฟังครับมันมีรายงานระเบิดเกิดขึ้นกว่า40 ครั้งนะครับในการไปโจมตีในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งรายงานล่าสุดนะครับเป้าหมายที่ได้รับการยืนยันมันมีอยู่3เป้าหมายอันที่1ฐานทัพอากาศซากีนี่ก็จะอยู่ในไครเมียอันที่2สนามบินทหารคาชานะครับก็จะอยู่ในไครเมีย อันที่3นี่กลายเป็นโรงกลั่นขนาดใหญ่เลยครับทูออฟเซ ในภูมิภาคคาสโตดาท่านผู้ฟังครับตามรายงานนี่เลยครับการบินกันโดรนไปโจมตีครั้งนี้มันมีการไปออก2เส้นทางเส้นทางแรกมันก็จะอ้อมลงทางทะเลดำนะครับไปโจมตีฐานทัพอากาศฐานทัพทหารของรัสเซียที่อยู่ในไครเมียระยะทางมันประมาณ300 กิโลเมตรนะครับอีกเส้นทางหนึ่งนี่เลยครับมันบินไกลถึง500 กิโลเมตรไปโจมตีโรงกลั่นน้ำมันนะครับซึ่งมันก็แสดงให้เห็นนะครับว่าการโจมตีครั้งนี้มันมีการวางแผนการโจมตีอย่างแม่นยำทีเดียวการไปโจมตีโรงกลั่นทูออฟเซนี่เลยครับที่คัสโซดานี่เลยครับเป็นส่วนประกอบสำคัญของโครงสร้างพลังงานเพราะว่าโรงกลั่นน้ำมันแห่งนี้นะครับผลิตน้ำมันได้ปีหนึ่ง12 ล้านตันนี่แหละครับและก็ 90% ของผลิตภัณฑ์ที่กลั่นได้นี่ครับส่งออกเป็นส่วนหนึ่งของรายได้สำคัญเพราะนั้นการไปจัดการโรงกลั่นนี่แหละครับมันทำให้รายได้ของรัสเซียมันได้รับผลกระทบเพราะว่าเชื้อเพลิงต่างๆเหล่านี้นี่นะครับมันกลายเป็นยุทธปัจจัยเอาไปขายก็ได้เงินส่งให้ทหารทหารก็มีน้ำมันใช้ในการใช้งานท่านผู้ฟังครับ ภาพถ่ายดาวเทียมที่เรานำมาเสนอให้เห็นนี่แหละครับมันจะเห็นโรงกลั่นน้ำมันขนาดใหญ่ซึ่งมันประกอบไปด้วยถังเก็บน้ำมันดิบแล้วก็ผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมประมาณหลายร้อยถังนี่แหละครับเป็นร้อยๆถังเหมือนกัน แม้ว่าขอบเขตความเสียหายทั้งหมดตอนนี้มันก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ความเสียหายแต่มองเห็นแล้วนะครับว่าการที่ คลิปวิดีโอที่เรานำเสนอตั้งแต่ต้นนี่แหละครับมันมีโดรนบินไปถล่มนะครับและก็ไปชนกับโรงกลั่นน้ำมันได้ถึง 2-3 ลำในคลิปวิดีโอที่เราเห็นเนี่ยครับมันก็เห็นแล้วนะครับว่าความเสียหายนั้นมันก็คงเกิดขึ้นแล้วล่ะครับท่านผู้ฟังครับ การโจมตีครั้งนี้เนี่ยครับมันก็จะทำให้โรงกลั่นน้ำมัน ทูออฟเซเนี่ยนะครับอาจจะต้องหยุดชะงักนะครับสร้างความเสียหายในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานพลังงานเป็นสำคัญท่านผู้ฟังครับก่อนหน้านี้ไม่กี่วันที่ผ่านมาโดรนยูเครนนี่แหละครับมันก็ไปโจมตีโรงกลั่นขนาดใหญ่ที่ อาลิอาซานนะครับซึ่งทำให้โรงกลั่นน้ำมันแห่งนี้ต้องปิดตัวลงเพราะว่าตั้งแต่เดือนมกราคมมาเนี่ยครับ มันถูกโจมตีมาแล้ว3ครั้งนะครับการโจมตี3ครั้งครั้งแรกนั้นครั้งตั้งแต่เดือนมกราคมมาแล้วนะครับการโจมตีครั้งนั้นทำให้ในเรื่องของการขนถ่ายนี่แหละครับในเรื่องของรางการขนถ่ายมันใช้งานไม่ได้โรงกลั่นต้องปิดตัวไปและก็ครั้งที่2ครั้งที่3ล่าสุดนี่แหละครับมันเลยทำให้โรงกลั่นแห่งนี้นะครับไปต่อไม่ไหวครับต้องปิดตัวลงท่านผู้ฟังครับ เบื้องหลังการโจมตีที่เกิดขึ้นในวันที่ 26 นั้นมันมีความซับซ้อนอย่างหนึ่งก็เพราะว่าก่อนการโจมตีมันมีรายงานการขึ้นบินของเครื่องบินลาดตระเวนของตุรกีนะครับรวมถึงมีเครื่องบินมิราจ 2,000 ของฝรั่งเศสนี่แหละครับบินในพื้นที่แถบนี้ดูเหมือนว่าการบินของเครื่องบินต่างๆเหล่านี้นี่นะครับมันจะสอดคล้องกันกับการโจมตีเพราะว่าหลังการขึ้นบิน2ชั่วโมงโดรนยูเครนก็ไปโจมตีเพราะนั้นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนี่นะครับอาจจะเป็นว่าเครื่องบินต่างๆเหล่านี้ไปในเรื่องของการลาดตระเวนหาเป้าหมายกำหนดจุดพิกัดเมื่อได้เป้าหมายได้จุดพิกัดนี่แหละครับก็จะส่งสัญญาณส่งพิกัดให้กองทัพโดรนยูเครนและสามารถจึงไปโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำอย่าลืมนะครับว่าการจะไปโจมตีได้นี่แหละครับโดรนที่จะไปโจมตีได้นี่แหละครับ มันต้องมีเป้าหมายระบุพิกัดชัดเจนนะครับกำหนดเป้าหมายได้ว่าบริเวณแห่งนี้นะครับมีการเคลื่อนไหวมีการเปิดใช้งานการกำหนดจุดพิกัดได้นี่แหละครับเป็นเรื่องสำคัญที่ยูเครนนั้นกองทัพโดรนนั้นได้รับการสนับสนุนจากทั้งทางฝั่งชาตินาโต้ยุโรปรวมถึงอเมริกามันจึงสามารถทำให้การโจมตีครั้งนี้นี่นะครับสำเร็จผลเพราะว่าตอนนี้ชาติยุโรปอย่างเช่นตุรกีหรือว่าเครื่องบินรบฝรั่งเศสมิราจ 2,000 นี่แหละครับคงไม่สามารถอ้างได้แล้วนะครับว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะว่าการไปบินลาดตระเวนก่อนการโจมตี2ชั่วโมงนี่แหละครับมันก็ยืนยันชัดเจนแม้ว่าทางหน่วย ทหารหรือว่าเจ้าหน้าที่ของทางฝั่งรัฐบาลตุรกีหรือว่าฝรั่งเศสยังจะไม่ยืนยันแต่ก็พอจะมองเห็นเราๆเลยนะครับว่าการไปลาดตระเวนล่วงหน้านั่นก็คือการไปหาข่าวไปกำหนดจุดเป้าหมายส่งเป้าหมายมาให้กองทัพโดรนยูเครนจนสามารถโจมตีได้สำเร็จในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ